สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในอาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่5นะครับเทศกาลธรรมดา แล้วก็ในบทพระวรสารของท่านนบุญลูกาในวันนี้ก็มีหลายมุมมองหลายมิติมากนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องทุกๆคนในเรื่องที่หนึ่งนั้นนะครับก็อยากจะให้เราได้มองเห็นว่าพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตคริสตชนเรา การมีใจจดจ่อในสิ่งที่พระองค์สอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการติดตามพระองค์ วันนี้เราเห็นเหตุการณ์นะครับที่พระเยซูเจ้าอยู่ ที่ทะเลสาบนะครับเยเนซาเรตแล้วก็มีฝูงชนมากมายที่เบียดเสียดเพื่อที่จะไปฟังพระองค์เพื่อที่ต้องการจะได้ยิน คำสอนดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็แนวทางดีๆสำหรับการดำเนินชีวิต ผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็มีความหิวโหยหิวกระหายฝ่ายจิตใจเป็นอย่างมากจึงติดตามพระองค์แม้ว่าจะเบียดเสียดขนาดไหนก็ติดตามมาเพื่อที่จะได้ฟังพระวาจาของพระองค์ ชีวิตคริสตชนของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ควรที่จะมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต เชื่อว่าในการเดินทางของชีวิตเราไม่มากก็น้อยก็คงจะมีจังหวะมีเวลามีเหตุการณ์สำคัญที่มากระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรามากระทบต่อจิตวิญญาณต่อจิตใจของพวกเราไม่มากก็น้อยก็ขอให้เรานั้นได้มองดูนะครับผู้คนกลุ่มนี้ที่แสวงหาพระเยซูเจ้าที่อยากจะใกล้ชิดกับพระองค์ที่อยากจะฟังเรื่องราวดีๆแนวทางดีๆจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอให้เรานั้นได้มีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตได้ฟังได้ยินได้เห็นพระองค์ได้เอาแบบอย่างที่ดีของพระองค์ได้เอาคำสอนของพระองค์นั้นมาเป็นหนทางให้กับชีวิตของพวกเราแต่ละคนในมุมมองถัดไปนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ก็คือในเรื่องของการไม่ยอมสิ้นหวังนะครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือว่าเรื่องราวที่มันท้าทายในชีวิตมากน้อยขนาดไหน วันนี้ซีโมนนะครับออกไปหาปลาทั้งคืนก็ไม่ได้ปลามาสักตัว และพระเยซูเจ้าบอกว่าลองไปสิ ลองออกเรือไปจับปลาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็คงจะมีความสิ้นหวังอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าไม่ได้อะไรมาแล้วจะออกไปอีกทำไมก็คงจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจมีความสงสัยบ้างแต่ท้ายที่สุดเขาก็ให้ความเชื่อมาเป็นตัวนำในชีวิตของเขา เชื่อในสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกถ้าพระองค์บอกดังนั้นผมก็จะทำตามที่พระองค์บอก ชีวิตคริสตชนก็เช่นเดียวกันครับคงจะไม่ราบรื่นเสมอไปเราอาจจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตบ้างก็ขอให้เรานั้นอย่าได้สิ้นหวังกับสิ่งต่างๆเหล่านี้จนเกินไปแต่ขอให้เราได้นำความเชื่อเข้ามานำชีวิตของเราและให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ประเด็นที่3นะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเราได้มองเห็นถึงการเข้าใจตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น หลังจากเกิดอัศจรรย์ขึ้น จับปลาได้มากมาย ซีโมนก็ได้มองเห็นตัวตนของเขาชัดเจนมากขึ้น ได้เห็นว่าเขานั้นไม่คู่ควร ไม่สมควรกับพระเยซูเจ้าเลย เขาเป็นคนบาปคนหนึ่ง ชีวิตคริสตชนเรียกร้องการสุภาพถ่อมตน การได้มองเห็นตัวตนอย่างลึกซึ้งว่าเราเองก็มีความบาปมีความผิดพลาดเป็นคนบาปคนหนึ่งที่ไม่คู่ควรและไม่สมควรที่จะใกล้ชิดกับพระองค์แต่ทว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ก็นำเราเข้ามาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ พระองค์ยังให้โอกาสพวกเราทุกๆคนในการรู้จักตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับใจแล้วก็เติบโตมาร่วมงานกับพระองค์ และท้ายที่สุดนะครับวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้มองเห็นในมุมมองที่เราให้พระเยซูเจ้านั้นเป็นความหมายเป็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตพวกเราทุกๆคน ประเด็นที่สำคัญอาจจะบอกว่าที่สุดในบทพระวรสารตอนนี้สำหรับผมนะครับผมมองว่าอยู่ที่ช่วงสุดท้ายของบทพระวรสารในบทนี้ที่บอกว่าท้ายที่สุดนะครับเขาก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ติดตามพระองค์ไป เพราะฉะนั้นจุดสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ว่าได้ปลามากมายกลับมา ไม่ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ ไม่ได้เลี้ยงหรือว่าเชิญผู้คนต่างๆมาเอามาสนใจนะครับในข้าวของฝ่ายโลกแต่พวกเขานั้นได้เห็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้บุคคลที่สัมผัสเองนั่นก็คือซีโมนได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และเขาพร้อมจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและติดตามพระเยซูเจ้าไป จุดสำคัญที่สุดจึงไม่ใช่อยู่ที่ข้าวของชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นและอาจจะบอกว่าสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตคริสตชนของพวกเราก็คือบุคคลที่ชื่อว่าเยซูนั่นก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ประทานให้กับโลกใบนี้พระบุตรที่ลงมาบังเกิดอยู่ท่ามกลางเราสอนสิ่งดีๆให้กับเราและนำเราไปสู่หนทางแห่งความดีงามหนทางที่จะทำให้เรานั้นได้พบกับชีวิตนิรันดรขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนให้มีความเชื่อที่มั่นคงและเข้มแข็งและให้เรานั้นได้ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างสุดความสามารถแม้ว่าชีวิตอาจจะมีอุปสรรคมีความยากลำบากบ้างแต่ก็ขอให้เรานั้นได้เติบโตในความเชื่อเสมอและมั่นใจว่าพระเยซูเจ้าคือหนทางที่แท้จริงที่จะนำเราไปสู่บ้านแท้นิรันดร ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ